ทำนายความฝันที่เกี่ยวกับเทียน ฝันว่าจุดเทียนจะได้พบเพื่อนใหม่ๆ ฝันว่าเทียนเนี่ยไหม้มือ ฝันว่ากำลังโดนน้ำตาเทียนเนี่ยหล่นใส่มือเนี่ยให้ระวังจะเกิดอุบัติเหตุ ฝันว่าซื้อเทียนให้ระวังจะถูกศัตรูหลอก ฝันว่าเทียนดับเนี่ยจะมีเรื่องทะเลาะกับเพื่อน ฝันว่าจุดเทียนให้ระวังจะได้รับข่าวการตายของคนที่รู้จัก ฝันว่านั่งสมาธิหน้าเทียน ท่านจะมีความสุขและได้รับความพึงพอใจในเรื่องความรัก ฝันว่าจุดเทียนไหว้พระ ท่านจะได้แต่งงานและประสบความสำเร็จในธุรกิจ จะหายจากการเจ็บไข้ได้ป่วย ฝันเห็นเทียนที่มีขนาดใหญ่มีแสงสว่างเจิดจ้า ท่านจะมีชื่อเสียงในสายงาน จะประสบความสำเร็จทางธุรกิจ จะได้รับเชิญไปงานเลี้ยง อาจจะได้รับรางวัลได้ถ้วยรางวัล ฝันเห็นเทียนสวยงามมากมาย ฝันเห็นเทียนสีสันต่างๆ ให้ระวังท่านอาจจะมีปัญหากับคนรัก อาจจะทะเลาะถึงขั้นแยกทางกัน ฝันเห็นเปลวเทียนลิบหลี่ มีดวงที่ตัวท่านจะได้ไปงานศพของคนรู้จักค่ะ เลขนำโชค 7 9 5 7 9 5 ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาดูดวงกับเอ๋เป็นครั้งแรก เอ๋ขอความกรุณาช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วยค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านค่ะ